สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ Kru-Ngor รสสุคนธ์ กองเกตุนะคะ ทุกเรื่องราวที่ Kru-Ngor ได้เรียนรู้เติบโตมา Kru-Ngor จะเอามาแชร์ไว้ที่นี่เพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน สิ่งที่สำคัญมากที่ครูบาอาจารย์สอนว่าสุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟัง เมื่อเราฟังซ้ำๆสิ่งเหล่านี้จะเข้าไปอยู่ในจิตของเรา และทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามสิ่งที่เราฟัง Kru-Ngor หวังว่าสิ่งที่ Kru-Ngor แชร์ในวันนี้และต่อๆไปจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับทุกคนที่ติดตามได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
เนี่ยพอพูดถึงเรื่องของการตั้งเป้าหมายเนี่ยหลานครูนี่คือเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่เป็นตัวอย่างของการตั้งเป้าหมายที่มันจะสำเร็จได้คือหลานครูเนี่ย พิงค์เนี่ยไม่สบายเขาก็เป็นโรคที่เกี่ยวกับไตอะไรต่างๆนานา ด้วยความที่ เขา ต้องดูแลตัวเองพิงค์เนี่ยก็ไปเรียนเป็นไปเรียนทำอาหารทำอะไรต่างๆนานาแล้วเขาดูแลตัวเองอย่างมีวินัยมากๆออกกำลังกาย ตูดเป็นตูดท้องเป็นท้องนะแบบแน่นไปหมดนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเพราะอะไรเออทำไมเขาทำไมคนหนึ่งคนลุกขึ้นมาดูแลตัวเองไม่กินนะอย่างมามากินข้าวที่บ้านครูอย่างเงี้ยนะ ครูกินอะไรที่มันแบบเค็มเกลืออะไรต่างๆนานาเขาไม่แตะเลยวินัยเขาดีมากเลยสาเหตุเป็นเพราะอะไรเออเพราะว่ามันคือคำว่า do or die การตั้งเป้ามันต้องอยู่บนสิ่งนี้ค่ะคือคำว่า do or die ต้องทำให้ได้ไม่ได้ฉันตายแน่ๆที่นี่คำว่าตายไม่ได้แปลว่าตายในเชิงแบบ physically ตายไม่ได้แปลว่า ตายอย่างเงี้ยไม่ใช่คำว่าตายในที่นี้หมายถึงว่ามันจะส่งผลกับอะไรบางอย่างในชีวิตของเราเช่นความเจ็บปวดถ้าฉันทำสิ่งนี้ไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้นแย่แน่ๆเลยเพราะมนุษย์เราจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะถ้าจิตของสมองของเราเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวเราจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเช่นผู้หญิงบางคนถูกผู้ชายซ้อมเนี่ยโดนซ้อมเนี่ย ก็ไม่เป็นไรค่ะยังไหวอยู่ ยังได้หน้ายังอยู่ทรงเดิม เข้าจมูกไม่เป็นไรเดี๋ยวทำจมูกใหม่ด้วยคือถ้าเขายังรู้สึกว่าเขายังอยู่ได้นะเขาไม่เปลี่ยนทั้งนั้นที่พวกเรามองแล้วเราบอกว่าเฮ้ยออกมาเหอะจากความสัมพันธ์แบบนั้นออกมาเหอะก็ออกไม่ได้เพราะมนุษย์ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมถ้าไม่ถึงจุด do or die ทีเนี้ย เราไม่ต้องรอให้ถึงแบบใกล้ตายแล้วเราถึงจะออกมาถูกไหมคะบางคนแบบ มีนะบางเคสนะคะที่ถูกซ้อมชนิดที่ว่าโหอันนี้เป็นเคสที่แบบ นักเรียนคนหนึ่งของครูสมัยนั้นเขามาเรียนการแสดงแล้วเขาเล่าเรื่องนี้ให้ครูฟังเขาออกมาได้เพราะว่าแฟนเขาเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยอยู่ขนาดที่ว่าผู้ชายเอาเอาเชือกเนี่ยรัดคอ รัดเอาเชือกสายไฟรัดคอจนเขาแบบตาเหลือกลานพอเขาตาเหลือกลานปุ๊บเอา น้ำยาแบบล้างห้องน้ำกรอกปากเขาอีก ถามว่าครั้งนั้น เขาเป็นไงคะ คือครั้งนั้นน่ะคือปางตายเลยแล้วเขารู้สึกว่าใจเขาคิดตอนนั้นเขาคิดว่าฆ่าฉันให้ตายไปเลยฉันทรมานเกินไปฉันไม่สามารถทนอยู่กับความเจ็บปวดนี้ได้แล้วฆ่าฉันได้เลยพอเขาถึงตรงนั้นนะคะคือจึงถึงจุดที่เขาอะ ออกจากความสัมพันธ์แต่ก่อนหน้านี้สิ่งคุณอาจจะฟังว่าแหมเจอแบบนี้ใครๆก็ออกใช่ไหมคะคุณรู้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้เขาเจออะไร ก่อนหน้านี้เนี่ย เขาถึงขั้นที่แบบเอาเอ่อผู้ชายนะคะเอากุญแจแม่กุญแจเหล็กอะกุญแจล็อกเหล็กที่เป็นแม่กุญแจขนาดนี้ปาใส่หัวลูกศิษย์ครูมาแล้วแต่ไม่โดน เฉียดเฉียด นะคะผู้ชายคนนี้คือเราก็ถามทำไมถึงยังอยู่เขาบอกว่า คือจริงๆเขาเป็นคนดีนะคะครูบอกอือหือ ลึกๆเขาเป็นคนดีครูอยากถามมากลึกแค่ไหนวะเนี่ยยังไม่เห็นอะไรที่ คือคำว่าคนดีแน่ล่ะเขาก็ เขาจะอยู่ด้วยคำว่าพอเขาทำผิดผู้ชายพวกนี้นะคะพอทำผิดปุ๊บก็จะแบบพี่ผิดเองพี่ขอโทษพี่ผิดเองแต่ผู้หญิงก็เล่นบทดาวพระศุกร์สิอืมเขาไม่ได้ตั้งใจมันเป็นเรื่องของอารมณ์ฉันเข้าใจเขาอย่าเป็นดาวพระศุกร์ผิดเรื่องผิดเวทีเข้าใจไหมคะดาวพระศุกร์มีในละครอย่าเอามาใช้ในชีวิตจริงนะคะถ้าถูก abuse ระดับนี้แล้วมันไม่ใช่เรื่องละที่เราจะต้องทนถูกไหมแต่คนนี้เขาก็ยังทนอยู่เพราะเขารู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะ ถ้าเขาเลิก mindset ของคนค่ะเขารู้สึกว่าถ้าเขาเลิกกับผู้ชายคนนี้การออกไปอยู่คนเดียว น่ากลัวกว่า การออกไปอยู่คนเดียวไปใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีผู้ชายคนนี้อย่างน้อยผู้ชายคนนี้ก็เป็น safe zone อย่างน้อยผู้ชายคนนี้ถึงจะทำร้ายฉันแต่เขาอะก็รู้สึกผิดทุกครั้งที่ทำเขาก็จะเสพสิ่งนี้แล้วเขาก็จะอยู่กับสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ นี่คือเป็นที่มาที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไม่ได้ค่ะผู้หญิงคนนี้มาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคือในวันที่ผู้ชายคนนี้เอาเชือกรัดคอแล้วก็เอาเอาเหมือนอารมณ์เหมือนแบบน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากอะค่ะจนผู้หญิงคนนี้ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ครั้งนั้นคือครั้งที่เขาตัดสินใจ ออกจากความสัมพันธ์ทีนี้เราทุกคนไม่จำเป็น ไม่จำเป็นที่เราจะต้องพาตัวเองไปถึงจุดที่แบบ do or die ในเชิงของกายภาพมนุษย์เรามีสมองที่สามารถจินตนาการได้สัตว์ทำไม่ได้นั่นคือสมองจินตนาการสัตว์ไม่สามารถจินตนาการได้ว่าแบบ ถ้าฉันทำสิ่งนี้ต่อไปถ้าฉันนอนนอนไปเรื่อยๆทั้งวันอีกสิบปีข้างหน้าฉันคงต้อง เป็นหมาที่ไม่มีอนาคตอะไรเงี้ยคือหมาคิดไม่ได้หมาก็นอนของมันไปเรื่อยๆถูกไหมเดรัจฉานเนี่ยมันแปลว่าตัวขวางขวางความเจริญสังเกตไหมเดรัจฉานเนี่ยวันว่างคือนอนพระท่านถึงบอกไงว่าคนไหนที่ขี้เกียจสันหลังยาวเอะอะนอนเอะอะนอนเอะอะขี้เกียจทางนั่นคือการฝึกจิตของการเป็นเดรัจฉานชาตินี้อุตส่าห์ได้ร่างมนุษย์แล้วจบชาตินี้ก็ไปลงร่างที่คู่ควรนะฉะนั้นถึงบอกไงว่าอันนี้ไม่ได้ ทีนี้สิ่งที่ครูกำลังจะบอกทุกคนคือว่าเรามีจินตนาการที่หมาแมวไม่มีจินตนาการนั้นเช่นคือคุณสามารถจินตนาการไปได้ว่าถ้าเรายังทำสิ่งนี้ต่อไปมันจะเป็นอะไรถ้าเรา เปลี่ยนพฤติกรรมเป็นแบบนี้อีกสิบปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไงแต่ประเด็นคือเรา ต้อง ตั้งเป้าหรือสร้างจินตนาการในอนาคตที่มันเป็นคุณค่าของเราจริงๆที่ครูตั้งวันนี้บอกว่าคนที่ตั้งเป้าแบบไหนแล้วมันไม่มีวันสำเร็จคือคุณไม่ได้ตั้งเป้าจากคุณค่าของชีวิตคุณเช่นคุณอยากลดความอ้วนแล้วคุณก็แค่อยากสวยแต่ความสวยไม่ใช่คุณค่าหลักในชีวิตคุณก็ไม่มีวันลดความอ้วนได้คุณก็จะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันก็แบบไปวัดหมาก็ไม่เห่าเรามากเราก็ยังพอเดินได้นึกออกไหมคะเออแบบแฟนก็ยังก็ยังกอดเรานิ่มอยู่เอองั้นไม่เป็นไรหรอกก็ของมันอร่อยระหว่างไปผอมหุ่นดีแต่ฉันต้องออกกำลังกายลากเลือดและอดกินของที่ฉันอยากกิน กับได้กินของที่อร่อยและไม่ต้องไปเหนื่อยออกกำลังกายแถมรูปร่างก็ยังพอโอเคปะวะถูกไหมคะอาจจะพุงย้อยนิดหน่อยหรือก็ อ้วนนิดๆแต่ก็ยังไม่ตายนี่นา นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเปลี่ยนไม่ได้ระหว่างที่ฉันจะต้อง อดอาหารที่ฉันชอบกับ ต้องไปมีรูปร่างที่เอ่อดีซึ่งวันนี้มันยังไม่ได้อะเก็ตไหมคนเราอะค่ะครูถึงว่าทำไมทำไม คนนะตั้งเป้ากันมารวมทั้งตัวครูเองในอดีตด้วยที่เราไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเราก็ไปตั้งเป้ากันสุดฤทธิ์แต่มันไม่เคยทำได้จริงเออเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรคือคุณค่าที่สำคัญในชีวิตของเรากันแน่วันนี้นะคะหลายครั้งเลยที่ครูได้มีโอกาสได้สอนคนบางคนตั้งเป้าเป็นลักษณะของ milestone ตั้งเป้า milestone คือยังไงเช่นก็เรียนจบปริญญาตรีเป้าต่อไปของฉันก็คงต้องเป็นปริญญาโทปริญญาโทเป้าต่อไปเป็นปริญญาเอกเอาล่ะค่ะทีนี้พอจบปริญญาเอกไปไหนต่อแล้ววะเขาเรียกว่า strategic นะคะเขาเรียกว่า strategic here and there คือเป็น here and there syndrome เนี่ยเป็นโรคนะนะเป็นโรคทางจิตของมนุษย์คืออะไรรู้ว่า ตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้ใจก็ there there ฉันจะไป there พอไปถึง there there กลายเป็นอะไร there กลายเป็น here กลายเป็นปัจจุบันแล้วเราก็มอง there แปลว่าชีวิตเราไม่เคยวิ่งเข้าเส้นชัยเลย ไม่มีความสุขเลยวันนี้ได้สิบล้านฉันจะเอาร้อยล้านร้อยล้านพันล้านพันล้านหมื่นล้านไม่จบ คือครูไม่ได้บอกว่าหลังจากนี้พอเราตั้งเป้าแล้วเราจะกลายเป็นคนขี้เกียจสันหลังยาวแล้วไม่ทำมาหากินไม่ใช่แต่มันต้องเป็นการตั้งเป้าที่มันเป็นคุณค่าของเราจริงๆไม่ใช่คุณค่าที่โลกบอกมาว่าเฮ้ยเราต้องเรียนปริญญาเอกนะเออถึงจะดีแล้วเราก็ไปเรียนตามที่โลกเขาบอกโดยที่มันไม่ใช่คุณค่าจริงๆของเรานะคะ หรือเราจะต้องมีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแล้วมันใช่คุณค่าจริงๆของเราหรือเปล่าครูไม่ได้บอกย้ำนะไม่ได้แปลว่าคนที่จะต้องทำพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเป็นเรื่องผิดเพราะบางคนที่เขาทำบนคุณค่าของเขาก็นับว่าเป็นสิ่งที่ถูกนึกออกไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะทำให้คุณตั้งเป้าแล้วล้มเหลวคืออันแรกนะเมื่อกี้บอกไปแล้วตั้งเป้าไม่ได้อยู่บนฐานของคุณค่าในชีวิตจริงๆตั้งเป้าเพราะตามชาวบ้านกับอันที่สองคือตั้งเป้าไม่เคลียร์ อ่าการตั้งเป้าไม่เคลียร์เช่นอะไรเช่นอย่างสมมุติบอกว่า หนูอยากเป็นคนดีขึ้นค่ะ เอาอะไรมาวัด เป็นคนดีขึ้นเอาอะไรมาวัด หน้ายิ้มแต่ข้างในยังด่าคนอื่น ใช่คนดียัง ถูกป่ะนั้นเราต้องมีตัวชี้วัดที่ชัดเจนว่าอะไรที่เรียกว่าเข้าเส้นชัย อะไรที่เรียกว่า มันมันสำเร็จแล้วนะ อย่างบางคนบอกหนูอยากทำบทดีๆสักเรื่องหนึ่งอะไรเรียกว่าบทดี ฉะนั้นการตั้งเป้าต้องมีตัวชี้วัดมีดัชนีชี้วัดได้ว่า เช่น สมมุติว่าฉันจะทำหนังที่มียอดวิวล้านวิวขึ้นไปอ่า แล้วมันตัวชี้วัดยังไม่พอ มันต้องระบุได้ว่า เมื่อไหร่ที่จะทำสิ่งนี้ให้ได้สำเร็จอ่าแล้วมันเป็นสิ่งที่ achieve ได้ไหม เช่นเราบอกฉันจะทำหนังให้ได้ล้านวิวขึ้นไป เคยทำมาก่อนไหม ไม่เคยค่ะ แล้วจะทำให้เสร็จเมื่อไหร่ อืม สิ้นเดือนนี้ เนี่ยเพอเจอละ ถูกไหมคะ ไปศึกษาก่อนไหม หา reference ก่อนไหม เคยดูไหม เคยลองทำหนังสั้นหรือยัง เคยทำอะไรหรือยัง ฉะนั้นทุกอย่างมันจะมีขั้นตอนของมัน ที่จะทำให้เราอะค่อยๆไต่ระดับความสำเร็จไปอ่าแล้วเราแล้วเราก็จะไม่เครียดกดดันตัวเองในสภาวะที่โลกมีแต่คนประโคมคำว่าฉันสำเร็จแล้วนะ ฉันสำเร็จแล้วนะ เราไม่เห็นนี่ว่าระหว่างทางเขาไปล้มลุกคลุกคลานมาเท่าไหร่ ถูกไหมเขาต้องเสียน้ำตาเท่าไหร่เราไม่เห็นงั้นเราเห็นวันที่เขาสำเร็จเราก็ถูกล้างสมองมาว่าเฮ้ยฉันต้องสำเร็จเร็วอ่าฉันต้องสำเร็จเร็วเพราะฉันสำเร็จช้า ฉันก็กดดันตัวเองว่าฉันคงโง่และฉันไม่เก่งอ่าแล้วมันก็เลยทำให้เรากลายเป็นเครียดซึมเศร้าแล้วก็ละทิ้งเป้าหมาย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตั้งเป้าเป็นตั้งเป้าได้ถูกต้องเป็น smart goal smart goal อย่างเดียวไม่พอมันจะมีหลักการหนึ่งที่เรียกเรียกว่า เอส วี เอ็ม นะคะ S คือ smart goal V คือตรงกับ value และ M คือ action massive action ที่ถูกต้องที่จะทำให้เป้าของเราสำเร็จ อย่างบ้านครูเนี่ยครูอยากให้เห็นมากเลยว่า ครูตั้งเป้าไว้ให้ห้าปีในการทำบ้านหลังนี้นึกออกไหมแล้วครูก็เอาภาพมาแปะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันที่เรียนจะให้ดูเลยว่าภาพแปะเป็นภาพแบบไหนใกล้เคียงกับบ้านที่คุณเห็นณวันนี้ยังไง แล้วอีกหลายภาพเลย แต่กว่าที่ครูจะเอาภาพมาแปะได้ครูต้องกรองแบบชัดเจนว่านี่คือของฉันจริงๆ และฉันจะไม่เบี่ยงชีวิตของฉันออกซ้ายออกขวาไปในทางที่มารั้งชีวิตของฉัน พระพุทธเจ้าค่ะท่านกำหนด ปลายทางหนึ่งในบารมีสิบคือ อธิษฐานบารมี อธิษฐานบารมี อธิษฐานในพุทธศาสนาเนี่ยจะต่างจากพราหมณ์ พราหมณ์เนี่ยคือขอจากเทพเจ้าใดๆใช่ไหมคะ แต่ในทางของพุทธคือการตั้งเป้าว่าจะไปไหนแล้วทำเหตุให้ถึงผล ถูกไหมเห็นผลก่อนกำหนดผลก่อนอย่างเช่น พระองค์กำหนดว่าพระองค์อยากเป็นพระพุทธเจ้า ท่านก็กำหนดปลายทางก็คือ goal setting ท่านอยากเป็นปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ท่านก็อธิษฐานบารมีเลยว่าข้าพเจ้าบุญใดที่ข้าพเจ้าทำก็ส่งให้ พระองค์เนี่ยไปถึงเป็นพระพุทธเจ้า แต่ท่านไม่ได้แค่มีความอยาก ท่านใช้ความเพียรให้ถึงพร้อม และมี strategic ในการเก็บบารมีนะคะ สั่งสมบารมีของท่านไป ท่านก็เพียรของท่านไปนะคะ เพื่อค้นหาทางเพื่อที่ทำให้ท่านตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แล้วท่านก็บรรลุธรรม ฉะนั้นนะคะแม้ในทางธรรมก็ยังสอนให้เราต้องเป็นผู้มีเป้าหมายในชีวิต จุดเปลี่ยนในชีวิตของ Kru-Ngor หลักๆเลยก็คือเรื่องนี้นะคะคือวันที่หนึ่ง goal setting ของครูได้ถูกทำอย่างชัดเจนเคลียร์ครูจะใช้หลักการในเชิงของเอ่อ passion test นะคะที่ได้เรียนมามาผสมลงมาในในการทำสิ่งนี้ครูตั้งเป้าได้เคลียร์วันที่เปลี่ยนชีวิตครูคือวันที่ครูเห็นว่า ลมหายใจของครูที่เหลือมีไว้เพื่ออะไร นะคะแล้วเราก็ทำมันไป การเลือกคู่ครองของเราก็จะตั้งเป้าแบบชัดเจนจะไม่เลือกมั่วๆไม่ได้เลือกเพราะ หิวโหยไม่ได้เลือกเพราะว่าโอ้ไม่มีใครแล้วล่ะต้องต้องแล้วล่ะต้องมีแฟนแล้วล่ะอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะตั้งเป้าให้เคลียร์พอตั้งเป้าเคลียร์ปุ๊บอีกตัวหนึ่งที่เปลี่ยนครูก็คือเรื่องของการเห็นคุณค่าในตัวเองสร้างคุณค่าให้กับตัวเองพอสองอันนี้มาเจอกันเราหมั่นสร้างคุณค่าเราก็มีความเชื่อมั่น goal ของเราก็ achieve ไปมันจะค่อยๆสำเร็จไปทีละ step ทีละ step นะคะไม่รีบนะคะไม่รีบแต่เดินไม่หยุดนะแต่ก่อนที่เราจะเดินนั้นเราต้องรู้ว่าเราจะไปทางไหนก่อนไม่ใช่ออกเดินไปโดยที่ไม่รู้ทางสมมุติวันนี้คุณคิดว่าคุณจะไปเชียงใหม่ ต่อให้คุณหลงไปโผล่ที่สุไหงโกลกคุณก็ยังรู้ว่าคุณต้องหักหัวไปในทางอีกทิศหนึ่งตรงกันข้ามแต่ถ้าวันนี้คุณไม่รู้เลยว่าคุณจะไปไหนคุณไปโผล่กาญจนบุรีก็ก็ก็ใช่มั้งแล้วคุณก็หลงไปต่อเอ่อสุราษฎร์ใช่หรือเปล่าเพราะมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรที่เรียกว่าเส้นชัย นะคะต่อให้เราหลงทางรู้ว่าปลายทางอยู่ไหนยังไงก็ไปถึงแน่นอนวันหนึ่งถ้าเรายังเดินต่อเนื่องถูกไหมแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าปลายทางของเราอยู่ตรงไหนเนี่ยอันนี้อันตรายครูตั้งแต่เด็กอ่ะ ไม่รู้อันนี้ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนฟลุกทำเองไปตอนนั้นอยากเข้าเตรียมอุดมจำได้แล้วครูก็ไปนั่งรอรถเมล์อยู่ที่ป้ายรถเมล์ครูก็เห็นสมุดของเด็กเตรียมอุดมเขาลืมทิ้งไว้เป็นแบบแต่ข้างในไม่มีเขียนอะไรเลยนะแล้วมีคนเหยียบแล้วด้วยอ่ะเออมีคนเหยียบแล้วครูเห็นตาตราพระเกี้ยว พอครูเห็นปุ๊บใช่ป่ะครูก็หยิบตาพระเกี้ยวขึ้นมาแล้วครูก็เอาสมุดเล่มนั้นกลับบ้านแล้วครูก็ไปตัดตัดตาพระเกี้ยวเนี่ยแปะไว้จากนั้นครูก็วาดวาดรูปพระเกี้ยวเนี่ยนะคะเป็นเป็นวาดเอ่อด้วยดินสอสีดำแล้วเป็นภาพใหญ่เลยเป็นกระดาษแบบโปสเตอร์ใหญ่แล้วครูก็แปะแปะไว้ ครูก็มองภาพนี้ทุกวันอ่าพอพอสอบเตรียมอ่าเข้าเตรียมได้แล้วครูก็พอจะเข้านิเทศครูก็ดูสิพระเกี้ยวของนิเทศกับเตรียมต่างกันยังไงครูก็มาดูไฮไลท์ต่างๆดูนี่นี่นั่นครูก็แปะไว้อย่างเงี้ยแล้วครูก็ติดนิเทศจุฬา แล้วครูเพิ่งมารู้ตอนที่ครูมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสมองหรือการทำงานของจิตว่าการที่เราเห็นอะไรแบบนี้มันคือสร้างทำให้ submodality ของเราหรือระบบประสาทย่อยของเราฝังภาพเนี้ย ลงมานะคะนั้นพลังที่ที่อยู่ในตัวเราเรามีพลังที่อยู่ในตัวของเราเราเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลถ้าเรา connect กับกับตัวของเราได้ไม่ต้องไปคิดถึงคำว่าจักรวาลเลยจักรวาลที่สำคัญที่สุดคืออยู่ในนี้อยู่ในคนคนนี้นะความเป็นไปได้ทั้งหมดอยู่ในคนคนนี้คนเดียวนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามกันต่อไปในพอดแคสต์ครูเงาะ รสสุคนธ์ กองเกตุมาเติบโตด้วยกันนะคะ